เมื่อคนส่วนใหญ่พูดถึงหลวงพ่อเต๋ คนส่วนใหญ่มักจะนึกไปถึงกุมารทองที่ท่านได้สร้างเอาไว้ จนกลายเป็นตำนานอยู่ทุกวันนี้ แต่ที่แท้จริงแล้วนั้น ตั้งแต่ก่อนปี 2500 ตะกรุดหลวงพ่อเต๋นั้นเป็นตะกรุดที่โด่งดังมาทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะตะกรุดหนังหน้าผากเสือ ตะกรุดสามห่วง และตะกรุดมหารูด ที่จอมโจรจอมขมังเวทไม่ว่าจะเป็นเสือผาด เสือเรียง ตีใหญ่ เสือฝ้าย เสือมเหสวนต่างก็มีพกติดกายกันทั้งนั้น จนกลายเป็นคำพูดติดปากที่ว่าจะได้เป็นเสือในอดีตจะต้องมีตะกรุดของหลวงพ่อเต๋ติดตัว เหนียวจนขนาดที่ว่าตำรวจจะต้องมาขอให้ท่านเลิกสร้าง และในอดีตไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหาร โจรผู้ร้ายนักเลงหรือนักธุรกิจต่างๆ ที่ต้องการจะครอบครองในตะกรุดของหลวงพ่อเต๋นั้น เป็นที่ทราบกันดีว่าตะกรุดของท่านมีพุทธคุณครอบจักรวาล มีประสบการณ์มากมาย วันนี้นะครับเราจะขอเป็นรายการแรกที่จะเปิดตำนานตะกรุดหลวงพ่อเต๋คงทอง โดยมีแขกรับเชิญพิเศษ คุณแบงค์ท่าข้ามและคุณบอยคลองสี่แอดมินกลุ่มมาตรฐานหลวงพ่อเต๋คงทอง สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
วันนี้บูมจักรเพชรนำทุกท่านมาเข้าสู่รายการนะครับ บันทึกของเซียนนะครับที่ข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตะกรุดของหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามนะครับ วันนี้พบกับแขกรับเชิญพิเศษนะครับ คุณแบงค์ท่าข้ามครับคนแรกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็คนที่สองครับคุณบอยคลองสี่ครับสวัสดีครับสองท่านนี้นะครับวันนี้เป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราจะมาให้ข้อมูลนะครับสองท่านนี้มีประวัติความเป็นมาในการเล่นสายหลวงพ่อเต๋ยังไงบ้างฮะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
สวัสดีครับ เริ่มมาจากเข้าไปกราบพระเต๋
ครับ
แล้วไปขอท่านที่วัด
ครับ
ว่าผมอยากรวยแบบคนอื่นบ้าง
พูดอย่างนี้เลยในใจนะฮะ
ใช่ใช่ใช่บอกกลางตอนนั้นคือพิพิธภัณฑ์ของที่วัดสามงามไม่เพิ่งมีคนดูแลผมก็เลยเข้าไปพูดว่าผมอยากทำความสะอาดให้หลวงปู่นะขอให้ผมรวยเดี๋ยวผมจะมาทำความสะอาดที่นี่แล้วผมก็คิดว่ามันแล้วแต่วาสนา
อืม
ถ้าจะรวยหลวงปู่ช่วยผมทำให้เลยดีกว่าผมก็เลยทำความสะอาดพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดแล้วพอกลับมาถึงบ้านประมาณไม่กี่อาทิตย์ครับได้เข้าไปซื้อพระบ้านคนซึ่งเป็นพ่อเต๋ทั้งหลังเลยแล้วก็เริ่มจากเงินก้อนแรกนะครับถึงมาทุกวันนี้
ก็คือมีโอกาสได้ไปเช่าในตอนนั้นที่แบบเป็นราคาไม่สูงนักในตอนนั้นแล้วเยอะด้วย
ใช่ ใช่ใช่ครับ เยอะมาก
แสดงว่าก็มีความรู้ความสามารถในการแยกแยะได้ในตอนนั้นเลยว่า
ใช่ครับตอนนั้นที่เข้าไปคือผมศรัทธาและนับถือพ่อเต๋มานานแล้วเริ่มจากสมัยเด็กๆผมเป็นคนชื่นชอบพวกเครื่องรางทั้งหมดทั้งหลายแหล่เป็นคนชอบเรื่องเกี่ยวกับคงกระพันหนังเหนียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มศึกษาจนมาส่วนตัวผมเคยครั้งหนึ่งที่ว่าแขวนตะกรุดพ่อเต๋เนี่ยดอกเดียวไม่เคยแขวนพระด้วยแขวนตะกรุดดอกเดียว
อืม อืม ไม่แขวนด้วย ครับ
แล้วผมไปโดนหมาบางแก้วอะครับหมาหนุ่มนะงับแล้วสะบัดจนคนต้องเอาไม้อะงัดปากหมาเพื่อเอาออก
ครับ เอาไม้งัด
เอาไม้งัดครับบางแก้วมันกัดแล้วมันล็อก
อื
ไม่ปล่อยเอาไม้งัดเจ้าของงัดแล้วก็ดึงคอออก
ม ทุกคนเข้าใจว่า
แหกแน่นอน แต่ไม่เข้าไม่เข้าจริงไม่เข้าจริงเลือดซิบยังไม่มีเลยเป็นแค่รอยบุ๋มๆเหมือนเราเอามือกดลงไปแค่นั้นเอง
ไม่เข้าเลย เหมือนแค่รอยฟันเนี่ยฮะ
ใช่ครับตอนนั้นมาก็เลยนับถือพ่อเต๋มากขึ้นอีก
ขอข้ามมาที่คุณบอยครับคุณบอยเริ่มจากการศึกษาพระเครื่องหลวงพ่อเต๋ยังไงฮะ
ก็เริ่มแรกเลยผมก็เริ่มจากการชอบตะกรุดหลวงพ่อเต๋นะครับผมก็คือเริ่มแรกเนี่ยก็ยังไม่รู้จักหลวงพ่อเต๋หรอกแต่พอดีผมแบบไปอ่านในแบบเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ยผมเป็นคนชอบเครื่องรางใช่ไหมก็คือและไปอ่านเจอว่าแบบพวกบรรดาเสือในยุคเก่าเงี้ยเขาใช้ตะกรุดหลวงพ่อเต๋เงี้ยก็คือดีทางด้านของเรื่องพวกคงกระพันชาตรีเมตตาอะไรเงี้ยผมก็เลยหาก็เลยเข้ามาศึกษาเข้ามาหาคือพอใช้แล้วเราก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยเราก็เลยเข้ามาแบบศึกษาจริงจังในสายหลวงพ่อเต๋เลยใช่ครับก็เริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือจากตะกรุดแล้วก็ตลับยาหม่องสองอย่างเนี่ยครับที่ผมชอบ
แคล้วคลาด ในตอนนั้นเนี่ยฮะที่คุณบอยศึกษามี
ครับ
ข้อมูลที่ผิดผิดถูกถูกไหมฮะในตอนนั้น
ก็มีครับผมตอนนั้นใช่
ในข้อมูลที่ผิดผิดถูกถูกณตอนนั้นเป็นปัญหาเรื่องอะไรฮะที่ส่วนใหญ่เจอ
ใช่ครับ ตอนแรกๆเราก็ยังดูไม่เป็นใช่ไหมแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยผมก็อาจจะปรึกษาพี่แบงค์อะไรเงี้ยครับในการดูตะกรุด
ถูกต้อง อ่า ตะกรุดในตอนนั้นแยกได้ไหมว่ายุคต้นยุคกลางยุคปลายแยกได้อย่างฮะ
สมัยก่อนยังไม่ทราบครับผมแต่พอแบบเริ่มเล่นเข้าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ถามพี่เขาบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็
ครับ อืมอืมอืม
เริ่มมีความรู้เริ่มแยกเป็นว่าอันไหนคือยุคกลางยุคปลายยุคต้นอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ต้องใช้เวลาเพราะพวกเนี้ยมันไม่ได้อยู่ๆเป็นเลยมันต้องอาศัยเวลาอาศัยความเข้าใจต้องซื้อของมาดูว่าเอ้ยอันเนี้ยคือยุคปลายนะเชือกเป็นแบบนี้อันนี้คือยุคกลางนะเป็นแบบนี้มันก็ต้องใช้เวลาศึกษาใช่ครับ
อืม ซึ่งวันนี้นะครับวันนี้รายการของเราเนี่ยได้มาต้องเรียกว่าเปิดคลังแสงเลยแล้วกันปัจจุบันเนี้ยที่เรากางโชว์อยู่เนี่ยอย่างให้พี่แบงค์ประเมินมูลค่านิดนึงก่อนเจาะลึกเลย
ทั้งหมดนี้น่า7 หลักครับหลักล้านใช่ครับมันหลักล้าน
หลักล้านแต่หมายถึงว่ารวมๆกันมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหลักล้าน
น่าจะหลายอยู่ครับ
หลายหลายล้าน
ใช่ครับ
วันนี้เราเอาตะกรุดที่เป็นสำนักเดียวที่เรียกได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยสร้างออกมาเยอะนะด้วยจำนวนนะครับด้วยจำนวนที่เยอะแล้ววันนี้ถูกแยกแยะได้อย่างชัดเจนแล้ววันนี้ขอนำเสนอตะกรุดยุคต้นเลยครับ
ถ้ายุคต้นนะครับผมอยากให้เริ่มจากมหาลูดก่อนพ่อเต๋จะทำตะกรุดหลายแบบมากมหาลูดของพ่อเต๋เนี่ยครับส่วนมากอุปเทศในการใช้คือใช้ลูดจะสู้ไว้ข้างหน้าเข้าหาผู้ใหญ่ไว้ข้างขวาเข้าหาผู้หญิงไว้ข้างซ้ายจะหนีไว้ข้างหลังนี่คือเป็นอุปเทศการใช้ของตะกรุดมหาลูดของพ่อเต๋นะครับเราจะเริ่มจากถ้ายุคผมขอเอาแค่ยุคกลางค่อนไปทางปลายละกัน
ครับ ครับ
เพราะมันจะแยกง่ายเราจะไม่สับสนในการที่ว่าเชือกมันจะเป็นไนลอนแหละถ้าอย่างเงี้ยยุคกลางนะครับค่อนมาทางต้นเชือกพวกนี้มันจะเป็นเชือกป่านและลักนะครับลักมันจะเป็นลักดำซึ่งสมัยก่อนลักดำกับลักแดงเนี่ยแยกกันที่ว่าลักแดงคือลักจีน
อืม อือฮึ
นะครับลักแดงมันจะเป็นลักจีนซึ่งจะนำเข้ามาในประเทศไทยมันจะมีราคาแพงมากหลวงพ่อเต๋ท่านเป็นพระที่สมถะมากๆจะไม่ใช้อะไรแบบแพงมากคือใช้ของที่อยู่ในวัดทำก็มี
อืม
นะครับอย่างเงี้ยดอกที่คุณบุมดูอยู่เนี่ยก็จะเป็นยุคกลางค่อนไปทางต้นแหละเพราะว่ามันจะเป็นลักดำเชือกป่านดอกนี้เป็นสามกษัตริย์ถ้ามันจะไม่ผิด
ครับ อืม
ซึ่งพิเศษครับหายากมาก
ซึ่งในดอกนี้ผมเห็นได้เลยว่าเป็นเชือกป่านจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นลักดำจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างสามกษัตริย์เนี่ยก็อาจจะเป็นอั่วทองเหลืองตะกั่วแล้วก็อีกไส้หนึ่งเนาะที่เราอีกอันนึงเป็นอะไรพี่
เป็น ทองแดง
เป็นทองแดงเนาะ
ครับ
โอเคในลักษณะแบบนี้นะครับใครที่พบเจอสามารถเป็นวัดอื่นได้ไหมแบบนี้
ไม่ได้เพราะว่าเอกลักษณ์การถักของตะกรุดอะครับของมหารูดของพระเต๋อะท่านจะขึ้นโดยการขึ้นเป็นพันรอบก่อนเราค่อยมาถักตีเกลียวลงข้างล่างจะตีเกลียวหมดแล้วก็จบโดยการที่จะเป็นพันเรียบจบด้านตะกรุดซึ่งถ้าเป็นของวัดสะพานสูงเขาจะขึ้นเป็นเสา
ครับ ครับ
เขาจะแยกเป็นเสากี่เสาขึ้น4เสา5เสาแต่ของพระเต๋ไม่ขึ้นเสา
ครับ ครับ
จะขึ้นเป็นเรียบๆอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยตีเกลียวถึงแยกได้ว่าอย่างเงี้ยมหารูดของพระเต๋ชัดเจนถ้าเทียบดูกันหลายๆดอกจะเห็นเลยครับว่าเอกลักษณ์การถักจะเหมือนกัน
ถูกต้อง นี่ฮะลักษณะของการถักเนี่ยเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะครับแล้วก็สามารถบ่งบอกได้เลยว่าเป็นหลวงพ่อเต๋เท่านั้น
ใช่ครับ
ซึ่งแบบนี้เนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เป็นลูกศิษย์นะครับจะพบเจออยู่บ่อยบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าเป็นตะกรุดอะไรเรียกว่าอะไรชนิดอะไรแบบไหนยันแต่ละตัวลงมาหรือขนาดสั้นยาวลายถักที่แตกต่างกันย่อมไม่เหมือนกันในอุปเทศนะพี่นะเรามาดูกันนะครับว่าตะกรุดดอกนี้เป็นตะกรุดยุคไหนนะครับ
ครับอันนี้เป็นยุคต้นครับเป็นตะกั่วยุคต้นลักดำอย่างที่บอกว่าพ่อเต๋จะไม่ค่อยใช้ลักจีน
ครับ
นอกจากบางดอกจริงๆบางยุคจริงๆที่ใช้ลักจีนเพราะลักจีนมันแพงอย่างเงี้ยยุคต้นแต่คือมันเป็นเชือกป่านแล้วก็เป็นลักดำลักดำคือลักไทยบางคนจะเข้าใจว่าลักดำจะเป็นยุคหลังๆบางทีไม่ใช่นะครับลักไทยก็คือลักดำมันมีมานานแล้ว
ครับ ถ้าเราเปิดตะกรุดออกมาในลักษณะแบบดังภาพนี้นี่นะฮะวันนี้เราเอาข้อมูลความจริงมาเปิดเผยกัน ดอกนี้นะครับเป็นตะกรุดที่ถูกขี้ออกมาแล้วด้านในเนี่ยเป็นลายมือของหลวงพ่อเต๋คงทองเลย
ชัดเจนเลยครับ
ชัดเจนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบกับผ้ายันไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบกับตะกรุดไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบกับลายมือบนเอกลักษณ์ต่างๆที่ท่านสร้างเอาไว้
ใช่ใช่เลยครับ
ลายมือเดียวกันนะฮะซึ่งวันนี้นะครับยันตรงกลางเนี่ยก็คือยันตัวทุสะมะมินะครับเดินเรียงกันเป็น4แถวนะครับโดยที่ยันตัวนี้นะครับเป็นยันที่เขาเรียกว่าหัวใจอริยสัจเดินกลับไปกลับมาเนี่ยเป็นตารางซึ่งหลวงพ่อเต๋ท่านลงเองด้วยนะต้องบอกก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังนะครับด้านหลังของตะกรุดดอกนี้เนี่ยหลวงพ่อท่านลงอะไรไว้นะครับลงพระเจ้า5พระองค์นะครับลงจากพระกัสสะล้อมซ้ายขวานะครับยันด้านล่างเนี่ยก็มียันตัวเรียกจิตคนก็มีนะฮะแล้วก็มีตัวที่เป็นณทรหดทั้งสองฝั่งนะครับองค์พระข้างบนเนี่ยถ้าเราสังเกตดูแล้วก็ข้างบนเป็นอิสวาสุเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับที่เจอในพระเครื่องหรือหลายๆรุ่นของหลวงพ่อเต๋คงทองจะใช้ยันตัวนี้นะครับซึ่งลักษณะคล้ายๆเหมือนยันตุ๊กตาก็ว่าได้นะก่อนที่จะจบไปกับตะกรุดมหารูดเรามาดูตะกรุดทองแดงยุคต้นของหลวงปู่เต๋คงทองเป็นตะกรุดมหารูดกันนะครับ
อย่างตะกรุดมหาลูดอะครับไม่จำเป็นต้องมีเนื้อเดียวคือเนื้อตะกั่วถ้ายุคอย่างต้นๆจริงๆอะครับตะกั่วสมัยก่อนคือหายากเขาจะใช้ตะกั่วถ้ำชาบางทีก็จะใช้เป็นทองแดงเถื่อนสมัยก่อนนะครับที่ทำการสร้างพระเขาจะใช้ทองแดงพ่อเต๋ก็จะมีการทำเป็นทองแดงขึ้นมาด้วยซึ่งมันไม่จำเป็นว่าต้องจบด้วยว่าเป็นตะกั่วอย่างเดียวมีหลายเนื้อครับมีหลายเนื้อหลายแบบอยู่ที่ท่านจะทำเลยพ่อเต๋
ครับ ครับ อยู่ที่วัสดุในตอนนั้นซึ่งการทำตะกรุดเนี่ยผมเชื่อว่าครูบาอาจารย์สมัยก่อนคงอาจจะแบบว่าบางทีวัสดุตะกั่วหมดอะ
ใช่ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
ทองแดงต่อเลยแล้วกัน
ใช่ใช่
เป็นแบบนั้นแล้วเชือกหรือสีหรือลักเนี่ยผมเชื่อว่าตามวาระและโอกาส
ใช่ครับ
จากที่เห็นหลายๆหลวงพ่อทำมาด้วยการสร้างด้วยตนเองเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ต้องเรียกว่าสร้างด้วยตนเองอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตามวาระและโอกาสที่มีของมีวัสดุตรงนั้นนะครับ
ใช่อ่ะต่อมาก็จะเป็น
นี่นะฮะเป็นตะกรุดมหาลูดนะครับแบบนี้คือแบบไหนนะครับพี่แบงค์
อันนี้คือยุคปลายแต่ดอกชุดเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิดของพ่อเต๋ที่ท่านทำให้มหาลูดผมยังไม่เคยเจอเป็นชุดแบบนี้เลยเพิ่งเคยเจอชุดเนี้ยเป็นชุดแรกที่มี3ดอก ซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าท่านลงอะไรไว้บ้าง
ในรายละเอียดของตัวลักษณะของด้านนอกเนี่ยถ้าความเก่าเนี่ยยังสู้ของเมื่อสักครู่ไม่ได้
ไม่ได้ครับอันนี้จะเป็นปอแก้วแหละ มันเชือกมันจะเป็นเชือกผสมแล้ว
ตะกรุดชุดนี้แยกได้นะฮะ
แยกได้ครับ
ยุคต้นยุคกลางและยุคปลาย
ใช่ครับอยู่ เครื่องรางอ่ะมันจะ เป็นสูตรตายตัวเลยคือเชือกแล้วก็วัสดุมันสามารถแยกได้เลยว่าอันไหนจะเป็นยุคต้นยุคปลายยุคกลางถ้าอย่างยุคปลายเงี้ยครับเชือกมันจะเป็นปอแก้วแล้วคือเชือกมันเริ่มผสมแล้วมันเป็นวิวัฒนาการของการผลิตเชือกแล้วเชือกพอมันเป็นเริ่มยุคปลายมันก็จะผสมเหมือนพวกไนลอนเข้าไปหน่อย
ครับ
ที่ทำให้เหนียวขึ้นแข็งแรงขึ้นเขาก็จะเรียกว่าเป็นปอแก้วซึ่งมันยังไม่ใช่ไนลอนหรือพลาสติกอย่างยุคหลังๆมาที่เราเจอกันเลย
ครับ
คืออย่างตะกรุดพ่อเต๋ผมจะจบสุดอยู่แค่นี้จะไม่เอาหลังวันนี้แล้วเพราะถ้าหลังวันนี้มันสามารถจะเถียงกันได้ว่าเป็นพ่อแย้มยุคต้นหรือพ่อเต๋ยุคปลาย
นี่คือประเด็นเลยนะฮะ
ใช่ครับอย่างยุคปลายของพ่อเต๋คือผมจะจบแค่เชือกปอแก้วกับลัก
ครับ
ถ้าเริ่มเป็นไนลอนแล้วผมจะไม่ตีว่าเป็นพ่อเต๋แล้ว
แสดงว่าผู้ที่เป็นผู้พิจารณาวันนี้ก็ถือว่ามีองค์ความรู้จริงๆและก็มีบททดสอบที่ถูกงานฝีมือ
อ่าใช่ครับ
ถูกงานเก๊ถูกงานทำเลียนแบบต่อกันไปเลยครับต่อกันไปที่ตะกรุดหนังเสือที่โด่งดังที่สุด
อ่า
เชิญเลยฮะ
ถ้าตะกรุดหนังเสือผมขอเริ่มจากยุคต้นเลยดีกว่ามันจะได้ชัดเจนเลยว่าแยกกันยังไงอย่างดอกเนี้ยครับจะเป็นเชือกป่านลักแดงห่วงทองแดงเถื่อนครบสูตรเลยครับแล้วดูจากความเก่าครับพวกเนี้ยอายุของตะกรุดอะเกิน6-70
ครับ
ปีขึ้นไปแล้วเชือกมันจะแห้งจนแบบหมดยางแล้วครับมันจะเหมือนไม้แล้วมันทำให้เราพิจารณาได้ยิ่งตะกรุดนะครับยิ่งใช้ยิ่งเราจะเห็นเชือกยิ่งมีเสน่ห์ยิ่งทำให้พิจารณาง่าย
ครับ
อย่างสมมุติผมจะให้ดูยุคต้นอีกดอกหนึ่งที่ อย่างยุคต้นอีกดอกหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้
ครับ
มันจะไม่เปิดเลยเห็นไหมครับ
หมายถึงว่าผิวเขาเนี่ยจะไม่เปิดเลย
ไม่เปิดเลยอันนี้คือไม่ได้ใช้เลย
โอเคถ้าใครเจอแบบนี้แสดงว่าฟอร์ม top นะ นี่คือ top form
ใช่ครับอันนี้คือไม่ได้ใช้เลยลักที่อยู่บนห่วงยังอยู่ครบหมดเลย
จริงๆถ้าไม่ได้ลงกล้องนี้อาจจะไม่รู้เลยว่าอาจจะเป็นยุคต้น
ใช่ครับ
เพราะคุณลักษณะโดยกายภาพแล้วใหม่มาก
ใช่ครับอันนี้คือเจ้าของเก็บดีมาก
โอเค แบบนี้นี่พูดถึงในคุณค่าในการประเมินราคาแบบนี้ซื้อหลักแสนเลย
เป็นหลักแสนครับ
เพราะฉะนั้นใครที่มีตระกูลนะครับหรือว่าเป็นผู้ที่สายสัมพันธ์ที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเต๋มาเนี่ยค้นเจอแบบนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆว่ารับเงินหลักแสน
ใช่ครับ
รับเงินหลักแสนแน่นอนนะครับโอเคต่อเลยฮะ
ต่อมานะครับก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งซึ่งให้ดูว่าคนละขนาดกัน ดอกเล็กก็เป็นหนังเสือเหมือนกันหมดครับจะมีเอกลักษณ์ศิลปะในการถักอย่างถ้าของหลวงพ่อเต๋ถ้าเป็นหนังหน้าผากเสือนะครับเขาจะขึ้นเสาเป็นเกลียวหมดเลย
ครับ
แล้วพอมาถึงตรงช่วงกลางดอกเขาจะตีเกลียวเหมือนมหารูดแต่หัวจะขึ้นคนละแบบซึ่งสังเกตจากดอกเล็กก็เป็นเหมือนกันจะขึ้นหัวแบบเป็นเกลียวขึ้นมาเป็นเสา
หัวตรงนี้เป็นเสา
ใช่ครับแล้วค่อยมาตีเกลียวตรงกลาง นี่คือเอกลักษณ์ของหน้าผากเสือเลย
อ๋อ ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการเรียนรู้ลักษณะการจดจำวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงได้ความรู้จากตรงนี้ไปแน่นอนนะฮะกับคุณบอยมีตะกรุดหนังหน้าผากเสือของยุคหลวงพ่อเต๋ที่หลังจากยุคต้นมีอีกไหมฮะ
ก็อันนี้ให้บอกเลยครับเป็นอีกยุคหนึ่งที่เล่นง่ายมาก
ครับก็คือตะกรุดมันจะมีเป็นดอกเล็กนะครับเขาเรียกตะกรุดสาลิกานะครับผมก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณ3แบบละกันแยกง่ายๆนะครับระหว่างยุคต้นและก็ยุคปลายพวกนี้นะครับมีทั้งแบบถัก
ครับ
ลงรักถักเชือก
และแบบ ใช่มีทั้งแบบถักและแบบเปลือยนะครับผม
ครับผม
อย่างเดี๋ยวผมเอาอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยอันนี้คือยุคต้นก็คือลองดูเชือกกระลักเนี่ยครับเขาจะเป็นเชือกปอป่านเนี่ยครับก็คือเชือกกระลักเขาจะเก่าและดอกเนี้ยลึกมากนะครับก็คือจะแห้งเป็นแบบคล้ายๆไม้เลยลอง
ถ้าลองส่องดูจะเห็นไม้เลยนะฮะ
ซูมดู ใช่ครับ ใช่ครับแบบเก่าจริงๆครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบนี้ก็คือเป็นสาลิกาอันเนี้ยหนังเสือใช่ครับอันนี้เป็นหนังเสือแบบถักนะครับผมแบบถักอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในช่วงประมาณยุคปี18ขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยครับประมาณนี้นะครับผม
เป็นตะกรุดดอกสาลิกา ลักษณะของลายเนี่ยมีความแตกต่างอย่างชัดเจน
ก็มีครับผมก็คือลายถักเนี่ยรู้สึกเขาจะมีอยู่2แบบมีลายนี้แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่คล้ายๆเนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยเลี่ยมโบราณเนี่ยอันเนี้ยผมว่าเลี่ยมมาก็ต้อง40-50 ปีคือตะกรุดหนังเสือยุคปลายเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะดูใหม่นะครับผมเพราะว่าผมต้องบอกว่าเขาไม่ได้ใช้ไงผมก็เลยเอาอันเนี้ยดอกเนี้ยที่มันเลี่ยมโบราณมาเนี่ยเมื่อเพื่อเทียบให้ดูว่าวิวัฒนาการในการเลี่ยมในสมัยนั้นเขาเลี่ยมเป็นแบบเนี้ยระบุอายุของยุคนั้นได้อะไรเงี้ยครับว่า
เอาง่ายๆว่ารักษาความคลาสสิกไว้ได้ซึ่งเรามาเทียบกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดอกเปื่อยหรือดอกที่อยู่ในเลี่ยมโบราณเนี่ยก็มีลักษณะของตัวทองและการถักที่เหมือนกันอย่างชัดเจน
เก่า ใช่ ใช่แล้วก็จะมีเป็นนะครับดอกหนังเสือเปลือยอย่างนี้ก็จะเล่นง่ายดูง่ายจบง่ายครับผมครับ
แบบสตาร์ทที่ยุคปลายเลยอย่างเงี้ย
เขาจะได้รู้
เบื้องต้นเนี่ยหาของกันเท่าไหร่
ก็ต้องมี 20,000 ขึ้นครับ 20,000 ใช่ครับตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับ
แบบนี้ นะครับ โดยที่ตรงกลางเนี่ยเขาใส่อะไรไว้ฮะเนี่ย
เป็นแกนตาลครับผม
แกนตาลคืออะไรฮะทุกคน
พวกแกนตาลเงี้ยครับเขาจะใช้แกนตาลตายพาย
ครับ
ซึ่งมันเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่มีคุณในตัวอยู่แล้วในการสร้างวัตถุมงคลอ่ะพ่อเต๋ท่านลึกล้ำมากหนังเสือครับอย่างถ้าสมมุติเราจะใช้แค่หนังเสือธรรมดามาม้วนแล้วถักมันบี้แน่นอน
อืม
หลวงพ่อท่านก็คิดว่าการที่เราจะถักคุมไม่ใช้เพราะอะไรท่านก็ไปหาแกนมาใส่ซึ่งจะเอาแกนไม้ธรรมดาไม่ได้
ไม่ใช่อิทธิคุณที่ครบเครื่องอ่ะไม่ครบ
ใช่ครับใช่เขาก็เลยเอาแกนตาลตายพายมาเสกทำอีกทีเพื่อทำเป็นแกนของตะกรุดเพื่อให้เวลาถักมันแน่นอยากจะบอกอันนึงว่าเป็นภูมิคุ้มกันนะครับตะกรุดอย่างหนังเสือดอกเล็กเงี้ยครับถ้ามันจะมีเก๊บางคนถามว่าถ้ามันใหม่เงี้ยเก๊แท้เราแยกยังไงให้ดูก่อนนะครับอย่างตะกรุดเนี่ยถ้าแท้เรามองจากความเป็นจริงเลยมองจากความเป็นจริงคือตัวตะกรุดที่ยังไม่ได้ถัก
ครับ ครับ
จะขนาดนี้ถ้าเกิดถักคุมไปแล้วมันจะเล็กกว่านี้เป็นไปไม่ได้
ถูก
ซึ่งมันต้องอ้วนและใหญ่กว่าในการถักคุมขึ้นมาเนี่ยครับถ้าให้บุมวางคู่กันข้างในกล้อง
แสดงว่าทางกายภาพเนี่ยของปลอมทำเลียนแบบออกมาเนี่ยมีความแตกต่าง
เราทำเอาของปลอมมาให้ดูอันนึงเพื่อเป็นภูมิอย่างเงี้ยครับดอกมันจะผอมเล็กซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่า
โอเค ดอกซ้ายไม่แท้นะครับดอกขวาแท้
ใช่ครับมันจะเล็กขนาดมันจะเล็กผอมซึ่งเรามองจากความเป็นจริงอะตะกรุดถ้ามันมีแกนตามีหนังเสือเราถักคุ้มเป็นไปไม่ได้ที่ว่าดอกจะเล็กและผอม
ลองดูเลย นี่คือรูปของความเป็นจริงที่วันนี้นำมาเปิดเผยให้ดูเลยนะครับซ้ายสุดคือดอกของปลอมดอกกลางคือดอกที่ถักแล้วนะครับดอกขวาสุดคือเป็นตะกรุดเปลือยที่ยังไม่ได้ถัก
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับวันนี้แบบนี้ต้องเช่าหาต้องระวังไหมฮะคุณแบงค์
ระวังครับผมว่าควรจะศึกษาหาดูเยอะๆแล้วถ้าเป็นไปได้ก็เช่าหาจากคนที่เราคิดว่าเขาไว้ใจได้มีความรู้ดีกว่าเพราะผมเป็นคนหนึ่งเชื่อว่าของถูกและดีมันหายากมันอาจจะมีแต่หายากครับ
ครับถูกต้องครับโอเค ขอฝากเพจใหม่ Decode Life ศาสตร์ตัวเลขพลิกชีวิตทางเรานะครับรับบริการทั้งดูดวงไทยดูดวงจีนปรึกษาเกี่ยวกับดวงชะตาราศีที่มีผลต่อดวงดาวดูจากวันเดือนปีเกิดและเบอร์โทรศัพท์นะครับทะเบียนรถรวมถึงการไปดูฮวงจุ้ยถึงบ้านเสริมสิริมงคลต่างๆประจำธาตุประจำปีนักษัตรประจำปีเกิดซึ่งสามารถจัดได้และวางได้นะครับผมก็จะไปกับอาจารย์ธดาเสนีวงศ์ณอยุธยาและผมบูมจักรเพชรนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID LINE และนัดเบอร์นัดคิวได้เลยนะครับ